สวัสดีทุกท่านครับ ลูกชายหมอใจครับ วันนี้มาขอคำแนะนำหน่อยเกี่ยวกับสว่านแบตเตอรี่นะครับ สว่านตัวนี้เป็นแปรงถ่านนะครับ เราได้มาพร้อมกับสว่านที่เป็นกระแทก ตัวนี้ มอเตอร์มันไหม้ เราก็เลยซื้อมอเตอร์สเปคเดียวกับของเขานี่แหละมาใส่ แล้วมันก็ใช้งานได้นะครับ ใช้งานได้ไปแล้ว แต่ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ตัวนี้ครับ ปัญหามันอยู่อีกตัวหนึ่งซึ่งเป็นเซตคู่กับมันอ่ะ เป็นไขควงกระแทกอ่ะ มันมีอาการอีกอาการหนึ่งมันไม่ใช่อาการแบบนี้นะครับ แล้วส่วนตัวเนี่ยผมชอบมอเตอร์ที่มันสว่านมอเตอร์ที่มันเป็นแปรงถ่าน เพราะว่ามันนุ่มนวลดีนะครับ brushless ก็มีแต่แต่ไม่ได้ใช้
ลองยิงดู <laughs> เป็นไงครับ รอบกลับมาใกล้เคียงกับของเดิมเลยนะตอน
และนี่ก็คือหลังจากที่เราเปลี่ยนมอเตอร์แล้วมันก็ใช้งานได้ครับ แต่ปัญหาอยู่กับคู่ของมันที่ได้มาด้วยกันเป็นเซต combo ครับ อีกตัวหนึ่ง มันไม่ได้มีปัญหาแบบนี้ แต่ว่าความรู้สึกของผมอ่ะ ผมประทับใจในแรงกระแทกของมัน มันเป็นแบบนี้ครับไปดูกัน ที่เห็นเนี่ยแบตเตอรี่มันมีมันมีแบตเตอรี่นะครับ ผมเอามิเตอร์วัดเนี่ยมันได้ประมาณ สิบเอ็ด โวลต์กว่าๆ ซึ่งความจุแบตเตอรี่ตัวนี้มันอยู่ที่ สิบสอง โวลต์ ดังนั้นแบตเตอรี่ไม่มีปัญหาแน่ๆ แต่มันยิงติดมั่งไม่ติดมั่ง แล้วก็ไม่ได้มีควันขึ้น มันมันไม่ใช่มอเตอร์ไหม้อะนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยกับการถอดน็อตแบบนี้ผมยังประทับใจและก็ยังคิดว่าไขควงกระแทกแบบนี้มันเหมาะสมกว่าไขควงที่เป็นที่เป็นมอเตอร์ brushless brushless อะผมว่าไปเหมาะสมกับไอ้ที่ใช้บล็อกนะ เนี่ยมันเป็นแบบเนี้ย ดังนั้นผมขอคำแนะนำหน่อยครับว่าแบบเนี้ย มันเป็นอะไรแล้วมันจะซ่อมยังไงนะครับ ในระหว่างนี้เดี๋ยวผมว่าผมอาจจะต้องหาชุดใหม่มาใช้งานแล้วแหละนะครับ ดังนั้นก็คือขอคำแนะนำหน่อยครับว่าอาการแบบเนี้ย มอเตอร์มันเสียหรือว่ามันเป็นอะไรมันซ่อมได้ไหมครับนะครับ ขอความกรุณานิดนึงครับ ลูกชายหมอใจครับผม ขอบคุณล่วงหน้านะครับผม ขอบคุณครับ